ถ้ามึงไม่มามึงจะเจอกูไหม
ไม่เจอ
มึงมาดิ มึงกับกูไหม
อยากให้มาทำคลิปเลยจัง ได้ไหม เชื่อไหม ไม่พูดเลย
ชัวร์
เฮ้ย เนี่ยนะ สักคลิปนะ สองท่านะ
ทิ้งเลยไอ้เหี้ยเก็บไปสงสารมัน
สวัสดีครับบอส
สวัสดีครับบอส
อะไรพี่นั่นแหละบอสไม่ใช่ผม
บอสอันเนี้ยบอส
อันนี้เขาเรียกพวงผมอะไรรู้ป่ะ
ก็ผมอะไร
ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้งแปะ
ก็ผมอ่ะก็ผมอ่ะ
ท็อปปิ้งเหมือนกันท็อปปิ้งหนักเลย
หนักสุดๆเลยของผมอ่ะ
หนักเลย
โอ้โห
แล้วมาไงเนี่ย
เนี่ยพี่
มากับเด็กอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
เด็กใช่ป่ะ
เด็กหรือใครดี
เด็ก
ใช่เหรอ เด็กก็เด็กเด็กก็เด็ก
เด็กใช่ไหม เด็ก
หน้าผากหน้าผาก
ใช่ป่ะ ได้ไม่ได้เหรออ้าว ที่หายแล้ว
ไม่ใช่พี่เขา
แล้วกลับไงเนี่ยกลับเลยไหมกลับไหน
วนไปลงมา
ใช่พี่กลับประจวบเลยกลับหัวหินเลย
อ๋อ
ก็น่าจะกลับหัวหินก็พุ่งตรงแต่ว่ามันน่าจะไม่ถึงหรอกเพราะมันมีเคอร์ฟิว
ถึง
3 ทุ่ม
กลับไปเลย
เขาไม่เคยแล้วมั้ง
มีพี่
ก็มา เนี่ยพี่มาถึงเนี่ยกี่โมง 3-4 ทุ่มก็ขี่ไปเลย
ใช่
ไม่กลัวไม่มีตำรวจ
บอกดิว่าไปงานมาเอาคลิปให้เขาดูอ่ะ
ได้พี่จัดไปจัดไป นี่ก็เรียกว่า สองคู่เป็นสุดหมอสุดหล่อ
ไม่รู้อะเจมต้องเก่งนะ
นี่
ไม่ฉีดแม่งหรอเนาะ
เล็กๆแล้วกับพี่โฟก พี่โฟกสุดหล่อ
ไม่ไหวไม่ไหวเอ้ยยางรั่วนะอย่าลืมแบงค์ดับ
กลัวตาย
ไหนอะยางรั่วผมไม่ได้ดูเลยเนี่ย ไหนยางรั่วไม่ได้ดูเลย
นิ่มแล้ว
ไม่รู้
ตา
หน่อยเดียว
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
ลมเยอะ
มึงฟังใกล้ๆ
เออฟังใกล้ๆนะไม่ได้ยิน
โทษนี่กับลมเยอะ นะครับนี่
แบงค์ไปอ่ะ
แล้วปอนไปป่ะวันที่16
ก็จะเป็น
16 17 16บุรีรัมย์
ที่ไหนพี่ น่าจะไป
ทำเอาแดงเลยทีเดียวเหรอ
6 7 11พี่
อย่าลืมติดตามช่องแบงค์เล็กตัวน้อยด้วยนะครับแล้วก็ติดตามช่องอาโคยด้วยนะครับ
ก็ ขอบคุณครับ
อาโคยอาโคยเน้นว่าอาโคยน้อยนะคะ
อย่าไปพูดผิดนะครับ
เท่านี้ครับเท่านี้
แค่บอกว่าอาโคยน้อยเราก็ไม่อยากติดตามแล้วอ่ะ
<laughs>
ใช่ต้องอาโคยใหญ่
เกินต้านเลยนะคนใหญ่
<laughs> อยาก
มันไม่ได้เดี๋ยวอวยเกินไปไง
อ๋อโอเค
ต้องแค่นี้พอใช่ไหมพี่เอ็ก แค่นี้พอ
เขาให้ทำงี้
เอ
mini heart
อโอเค
ไอ้แบงค์ทำงี้เลย
รถมาแล้ว
อะไรวะ
<laughs> จะพักคิวจะแล้ว โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เดินมาข้างล่างแล้วนะครับใจจริงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนด้วยนี่เดี๋ยวผมมาดูตรงนี้ก่อน คิดว่าน้ำท่วม น้ำป่าแบบนี้ตามจริงต้องหนีใช่ไหมนี่มาถ่ายคลิปอยู่โอ้โหบ้าไปแล้ว ดูครับ ไป เดี๋ยวเราไปเก็บข้างบนกันนะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยเขาเริ่มลงมาแล้วนะครับคิวเราบ้างครับผมไปโอเคครับผมนะตอนนี้นี่อยู่นี่แล้ว ก็เรียกว่ากล้องก็ติดน้ำพอสมควรนะครับเพราะว่าดูสภาพผมนี่ครับเปียกหมดแล้วครับฝนตกด้วยแบบเละมากๆครับ แล้วแต่นะคือผมไม่รู้นะครับผมนะว่าในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่านะครับไป เราก็ลงกันครับทางแบบว่าโอ้โคตรจะเละ นะครับผมนะไป นี่ไงครับคือบอสเราก็ยังสุดตลอดครับดู วัยรุ่นเม็กซิกันครับโอ้ แถวยาวมากๆครับเพื่อนๆคือของเราเนี่ยไม่ค่อยจะมีนะ ดูสิ เข้าแถวใส่เม็ดทุกคนนะครับสุดปะล่ะยกเว้นผม นี่นะยิ้มรอ นะครับเยอะมากๆดี นู่นยาวไปถึงนู่นเลยครับโอ้โห เกินต้านนั่งนิ่งเลยอะเดินนะ
ก็ FC มันไม่ให้ไปไหนเลยอ่ะ
ใช่ใช่จัดไปครับนี่ตาโกตัวจริงครับผม คุณแผนเมืองกำแพงเพชร
กำแพงเพชรเจ็ดกำแพงพอง นั่นกูมาแกไอ้แม็กเมืองตากแม็กเมืองตาก
ผมขอคำคมเสียวๆหน่อยครับ
ถ้าไม่มาจะเจอไหม ถามจริง
ไม่เจอหรอกถ้าไม่มา
ถ้ามึงไม่มามึงจะเจอกูไหม
ไม่เจอ
มึงมาแน่ มึงกับกูไหม
เราเล่นครับเราเล่นครับเราเล่นครับ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ครับผมโอเค
นานๆที่จะเจอกันทีโหไม่ได้เจออย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าตอนเจอล่าสุดก็สนามเนาะ
อืมใช่
สนามลำปางครับโอเค
นี่มาเจอแล้วเจอบ้านตะโกแล้วของร้านสบายๆครับ
โอเคครับผมจัดไปตะโก
ติดตามด้วยติดตามน้องด้วย
ช่องตะโก
ที่ไวๆ เยอะแล้วเยอะแล้วน้องเขาเอา
นี่ ก่อนที่เราจะรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ s m o Bet Mix นะครับผมบอกเลยว่าเขาเนี่ยมีเกมค่ายใหม่กำลังเข้ามานะครับก็คือเกม Jurassic Park Kingdom นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าโบนัสเนี่ยแตกง่ายมากๆนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากเล่นเกมนะก็ add ไปได้นะครับเริ่มต้น spin ละ4 บาทนะครับผมนะและผมบอกเลยแจ็คพอตสูงสุดถึง1 ล้านบาทนะครับยิ่งเล่นยิ่งได้เงินง่ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ add ไปได้เลยครับผมที่ @bbmix หรือว่า sbobetmix นะครับ และถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจากช่องผมเนี่ยรับโบนัสเพิ่มไปเลยครับผม 25% ทุกคนหรือว่าเก็บหน้าจอนี้ไปนะครับและเพื่อไม่พลาดนะครับเพื่อนๆก็ add ไปได้เลยครับผม @sbobetmix
น้องเขามาช่องน้องเขามั่ง
ใช่ใช่ใช่ช่องผมก็น้อยอยู่เลยนะ
ครับ
หำมาน้อย
ไม่ใช่ ช่อง
อ๋อช่องน้อยเย้
ชื่อบอกเขาบอกไว้ชื่ออะไร
อาโคยน้อยอาโคยน้อย
อาควายน้อยอาควายน้อย
โอเคครับผมขอบคุณตาโกด้วยครับพี่ครับ
ครับ
ทำไมพี่รอจังครับ
สวัสดีครับ
ทำไมพี่รอจังครับ
อ๋อพอดีว่าเขาแบบคือเขาแบบว่า test งานมาว่าจะให้ไปแสดงหนังเกาหลีอะไรเงี้ยก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเองหน่อย
ไหนไหนไหนเอาเม็ดลงดิ โอ้โหนี่มันดาราเกาหลีชัดๆเลยว่ะ
ใช่ดิ
<laughs> เกินอ่ะรู้อีกแล้วครับผมนะ วุ่นจริงๆว่าวุ่นครับนี่ โอเคครับผมนะอันนี้ก็คือแจกเสื้อผมนะครับเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นอันนี้คือแจกเสื้อผมนะครับเดี๋ยวให้เสี่ยแม็กโยนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเอาแน่นๆก่อนแน่นๆก่อน เอาแป๊บนึงพี่แน่นๆก่อนอ่ะ 1 2 3แทบช็อก กระตุกแทบไม่ทันโอ้โห อ่ะ1 2 3ไม่ตกแล้ว โอเคตัวสุดท้ายครับอันนี้คือตกมาตัวสุดท้ายครับผม ตั้งไป อ่ะ1 2 3เรียบร้อย หมดครับผม หมดครับก็เสื้อสวยๆนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับ อะไรอะเสื้อ เมื่อกี้เสื้อมันตกไปตัวนึงอะ เสื้อตกไปตัวนึงอะ
ใช่
โอ้โห
ไอ้ห่านั่นไหนวะใครเอาเสื้อไปวะต้องตกเมื่อกี้
อย่าพี่ใจเย็นๆอ่ะก็นี่ก็คือแจกเสื้อผมบ้างนะครับก็เรียกว่าก็มีคนเยอะนะ นะครับ คือคนเยอะมากๆนะครับผมนะ ไปก็นี้เนี่ยเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแล้วกัน เดินทางมาไกล ต้องเบิกตังค์เสียแล้วเนี่ย ล้อเล่นครับผมล้อเล่นครับนี่ก็คนได้เสื้อไปนะ อยู่ข้างหลังคนหนึ่งนะครับแล้วก็
สวยเปล่า
แกะใส่ดูแกะใส่ดู แกะใส่ดู เรามาดูกันว่าเสื้อเนี่ยสวยหรือเปล่าคนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่ โอเคใส่ดูเลยเท่หรือเปล่า
อย่าลืมกินยากันนะครับเดี๋ยวไม่สบาย
นี่อันนี้เป็นเบอร์ L นะ ใส่ดูใส่ดูใส่ดูว่าได้ไหมใส่ดู โก๋นิวนะครับก็จะประมาณนี้ คนเยอะมากๆครับผมคนเยอะมากๆเอาไว้เถอะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อโดยประมาณของผมนะก็ตอนนี้เนี่ย ปิดจองวันที่1นะแต่คลิปนี้น่าจะลงประมาณวันที่1แหละนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับลายเท่ๆเลยเสื้อก่อนแต่จริงๆที่เราให้ดูลายเท่ๆนี้ไม่ใช่ให้ดูเสื้อนะครับเราให้ดูสาวๆนะครับนี่สาวๆผมทองนะครับ ใช่ครับผมนี่บรรยากาศไป กายร้อนครับกายร้อนครับหนุ่มชุมพร หน้าตามักให้ แย้มเลียล้ม เบิร์นไม่เพียทิ้งพี่ได้เลย นี่นะครับผมแล้วก็โก๋นิวนะ โอเค ก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะเก็บอะไรให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับเพราะว่ามันเยอะมากๆครับเพื่อนและตอนนี้คนก็คือทยอยกลับแล้วนะครับผมนะไปนี่ ประมาณนี้นะครับวัยรุ่นเม็กซิกัน วัยรุ่นเม็กซิกันครับนี่โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วเรียกว่าบรรยากาศข้างบนก็ประมาณนั้นเลยนะครับวุ่นวายมากพอลงมาข้างล่างก็ ใจก็ร่มๆดีนะครับเพราะว่าเสี่ยแม็กเลยเขาก็จะกลับแล้วนะครับตรงนู้นนะโก๋นิวก็อยู่แต่โก๋นิวไปกรุงเทพก่อนมั้งไปจัดอะไรเอ็กแม็กอีกสุดจริงๆครับผมผู้ชายคนนี้โอ้โหตังค์ท่านเหลือจัดถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับและเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมไม่มีตังค์เดินทางไกลนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Coming nigga in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my.